ค่ะคุณวันวิสาคุณเจษฎาคะผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดสุรินทร์มีห้าคนค่ะลงในนามอิสระแต่ว่าต่างก็มีค่ายการเมืองสนับสนุนอยู่ค่ะและมีสามคนค่ะกำลังเป็นที่จับจ้องในสามคนนี้นะคะมีสองคนมาจากการเมืองบ้านใหญ่หรือว่าตระกูลมุ่งเจริญพรส่วนอีกคนนั้นกำลังกลายเป็นที่สังเกตนะคะว่าอาจจะกลายเป็นม้ามืดในสนามเลือกตั้งนี้หรือไม่ค่ะ ประเด็นที่ต้องจับจ้องในสนามเลือกตั้งนายกอบจสุรินทร์ที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในตอนนี้คือศึกสายเลือดค่ะเพราะคนในบ้านใหญ่หลังเดียวกันนั่นก็คือคนในตระกูลการเมืองมุ่งเจริญพรแข่งขันกันเองและทั้งคู่ต่างก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับการเมืองบ้านใหญ่ในค่ายสีน้ำเงินค่ะนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ก็มองสนามเลือกตั้งนี้ว่าอาจเป็นโมเดลให้กับจังหวัดใกล้เคียงเพราะศึกสายเลือดที่คนกันเองแข่งกันเองไม่ใช่แค่เมืองสุรินทร์เท่านั้นนะคะอาจจะเกิดขึ้นอีกในหลายพื้นที่ค่ะแม้มุมหนึ่งอาจถูกมองว่าเป็นความขัดแย้งแต่อีกมุมหนึ่งนี่คือโอกาสให้สองฝ่ายได้โชว์วิสัยทัศน์การทำงานเพื่อเป็นทางเลือกที่ดีกว่าให้กับประชาชนและนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ในพื้นที่ยังเชื่อมั่นค่ะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจต่างก็มีวิธีคิดที่จะไตร่ตรองเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกคนต่อไปและคาดว่าในช่วงสุดท้ายนะคะผู้สมัครอาจเปิดไพ่ใบสุดท้ายที่โดดเด่นเพื่อสื่อสารกับประชาชนก่อนที่จะตัดสินใจไปเลือกตั้งก็เป็นได้ค่ะ
มันเป็นโอกาสของคนที่ได้มีโอกาสได้ทำงานแล้วกับในเรื่องของผลงานของเขากับคนที่เสนอตัวในคราวนี้นะคะอาจจะเป็นเป็นอีกอีกมุมหนึ่งซึ่งเราจะจะมองว่าซึ่งจะมองว่ามันไม่น่าจะเกิดปัญหาในในขณะเดียวกันในในทั้งสองคนนี้เขาก็น่าจะมีเขาเรียกอะไร คนที่ในเรื่องของการสนับสนุนซึ่งต้องยอมรับว่าการเมืองในระดับท้องถิ่นในปัจจุบันนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่ท้องถิ่นมันเชื่อมโยงไปกับการเมืองระดับประเทศด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดการที่มีพรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มที่มีลักษณะของคนที่ให้การสนับสนุนภายภายใต้เชิงนโยบายในรูปแบบพรรคการเมืองตรงนี้จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า มันมันสามารถที่จะกำกับให้คนที่ลงสมัครตรงนี้สามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นประเด็นความขัดแย้งเนี่ยคิดว่ามันน่าไม่น่าจะเกิดนะคะโดยเฉพาะกับสุรินทร์คิดว่าน่าจะคุยกันได้
และจากที่ดิฉันและทีมงานค่ะตระเวนสำรวจบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครทั้งห้าคนในสนามเลือกตั้งนายกอบจจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่พบผู้สมัครคนใดลงพื้นที่หาเสียงจะพบก็เพียงแต่ป้ายหาเสียงที่ติดตั้งระหว่างเส้นทางสัญจรไปมาและจากที่ประสานขอติดตามไปหาเสียงขอสัมภาษณ์ผู้สมัครบางคนต่างก็ปฏิเสธค่ะโดยอ้างอิงว่าไม่สะดวกพร้อมกับอ้างว่าลงพื้นที่หาเสียงไปแล้วลงพื้นที่หาเสียงทุกวันเวลานี้และล่าสุดค่ะทีมข่าวก็ได้รับรายงานนะคะว่าเบอร์หนึ่งและเบอร์สองค่ำนี้เดินหาเสียงที่ตลาด ไอ คิว ค่ะ สำหรับผู้สมัครนายกอบจสุรินทร์ครั้งนี้ห้าคนค่ะคู่ชิงคือเบอร์หนึ่งและเบอร์สองโดยเบอร์หนึ่งคือนางธัญพรมุ่งเจริญพรอดีตประธานสภาอบจชุดก่อนค่ะเสนอตัวรับใช้ประชาชนอีกครั้งแต่ขอเปลี่ยนบทบาทหน้าที่บ้างชูสโลแกนพูดจริงทำจริงเสนอนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะส่วนเบอร์สองค่ะนายพรชัยมุ่งเจริญพรมีสโลแกนสุรินทร์ต้องไปต่อในฐานะอดีตนายกอบจสุรินทร์คนเดิมแต่ต้องลาออกมาเพื่อลงเลือกตั้งใหม่ซึ่งเดิมทีก็เป็นทีมเดียวกับนางธัญพรแต่ว่านางธัญพรนั้นขอเลือกเส้นทางใหม่ค่ะโดยเปิดตัวเป็นคู่ชิงและเป็นที่มาของการเรียกว่าสนามเลือกตั้งนี้ศึกสายเลือดค่ะโดยเบอร์สามค่ะนางณัฐมนสิริวัฒนวานิชค่ะมาพร้อมสโลแกนสุรินทร์ต้องดีกว่าเดิมคนนี้เดิมทีใส่เสื้อสีแดงลงแข่งแต่ว่าหลังภาพรวมในสนามสะท้อนการชิงกันเองของบ้านใหญ่ช่วงโค้งสุดท้ายจึงสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและขึ้นป้ายหาเสียงแสดงโลโก้ชัดขึ้นว่าสังกัดพรรคเพื่อไทยแต่ว่าไม่ได้ลงสมัครในนามพรรคค่ะส่วนอีกสองคนก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของประชาชนค่ะนั่นก็คือเบอร์สี่นายภัทรพลหงสูงมีสโลแกนว่าคนพื้นที่เข้าถึงเข้าใจใกล้ชิดพร้อมรับใช้คนสุรินทร์และเบอร์ห้าค่ะคือนายฉลองสัตตรัตนามัยค่ะชูสโลแกนพอเสียทีการเมืองเดิมๆถึงเวลาทนายหมูเด้งปลดแอกการเมืองสุรินทร์ค่ะและวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะชาวสุรินทร์จะออกไปใช้สิทธิ์เพื่อเลือกอนาคตของตัวเองกันซึ่งก็มีหลายนโยบายค่ะที่ชาวสุรินทร์นั้นยังต้องการให้นายกอบจคนใหม่เข้ามาขับเคลื่อนดำเนินการเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรการศึกษาการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดค่ะ
ค่ะสิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นนายกอบจสุรินทร์ก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะที่จะดูแลเอาใจใส่ประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยหรือในในฐานทุนต่างๆเนี่ยนายกอบจควรจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะมีมีความที่จะเอาใจใส่ประชาชนนะคะไม่ไม่ทิ้งประชาชนนะคะ
ความเจริญให้ดึงดึงดูดนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวใช่ค่ะเพราะว่า เรายังตอนนี้เรายังสถานที่ท่องเที่ยวเรายังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะก็อยากให้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสุรินทร์อ่ะมันมีมันมีอะไรที่ ถ้าถ้าพูดในเรื่องตอนสมัยก่อนกับสมัยนี้ว่าสุรินทร์กำลังเจริญอยู่ค่ะแต่ว่าเจริญช้ามากถ้าเทียบกับจังหวัดข้างๆอย่างเช่นบุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ยเขารุดหน้าไปมากแล้ว
ช่วงโค้งสุดท้ายนี้ตัวเต็งตัวเก่งก็ยังเงียบอยู่ค่ะน่าจะดูดูเชิงกันอยู่นะคะไม่คึกคักเท่าสนามเลือกตั้งที่อุดรค่ะและหลังจากนี้นะคะก็ต้องดูสองคู่ชิงว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่าเดิมพันทางการเมืองในสนามเลือกตั้งนี้สูงยิ่งนักค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ
ขอบคุณครับ